อยู yeah, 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 yeah. Right. Yeah. Okay. ่ที่ใครยายกับแยงกันอยู่าน้าัวยเลยอันนี้ตองตองตองตอะต ดีมากอาจารย์ตรวจทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยเฮ okay. ้ยใครอยากกินไปครึ่งเลย่ยอ้าวคนหนาย่ได้กล้วยยกขึ้นสูงครับเอากล้วยก่อนกออออล้วยกล้วยกล้วยกล้วยหนึ่งไทยเร็วกล้วยกขสูงกล้วยกล้วยยกสสูงค,ค,ครับอ้าวปากกล้วยครับป,กกปากกล้วยปากกล้วยครับปากกล้วยปากเฉยๆครับอปากปากให้จู <ๆ S 2> ขึ้นครับ ปากกล้วยน้เวปากและสูขึ้นสูงขึ้นครับเอากล้วยนะครับป้อนคนทางด้านซ้ายมือครับเดี๋ยวอาจารย์จะอย่ายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งป้านอาจารย์จะมีเวลาให้คนไหนป้อนช้าที่สุดออกมาเจอแมงมุมครับหนึ่งสองสามปาอนาครับเร็วเร็วคนไหนหมดแล้วยืนขึ้นให้ครับหมดแล้วยืนขึ้น

เลยครับแล้วก็แบกในกินไปแลกเปนนักอลการงวงเวยค่ะนะเวยวยค่ะอ่าไทได้น้ำครับได้น้ำได้น้ำสามนน้ำขึ้นครับน้ำขวดน้ำขวดน้ำขวดน้ำเว็นไหขวดอ่างง้วยนั่งลงกวยนั่งงกวยนั่งลงไ้แล้วอ่าวยนั่งองนะครับอ่าแล้วนะครับเปิดขวดน้ำครับปดทัว

อ้าวทั so ้งหมดมีท huh? yeah. yeah. ั้งหมดกี่ขวดสี่ขวดอ้าวหมดแล้ะไม่หมดมากลางวงครับเอามากลางวงมามากลางวงแล้ครับโอ้โหแมนมากเดี่ยวเดี่ยมเี้าไปอ้าวแมงมาก ใส่มือตัวเองครับเท้งาเท้าเท้าใส่มือะครับใส่เยอะๆใส่เยอะๆครับใส่มือเยอะๆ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 เออเอาเยอะแล้วเอากระป๋องแป้งวางไว้ครับกระป๋าแป้งวางเอามือนะครับสองมือนะครับอ่าสองมืออุ้มแป้งไว้ครับอ่าคือไว้คือไว้อ่าอุ้มแป้งไว้อุ้มไว้อุ้มไว้แล้วแล้ว โบกหน้าตัวเองครับโหน้าตัวเองเดี๋ยวรพร้อมกันรพร้อมกัน 2> 1, 1 2, 2> 1> 3่องสโบกครับเอไงไงไงไอเอาซอ่ะรพรพ้อมสามตีตรงแป้งครับหมูชุบแมป้งเออเอาไปตรงตา ยอะๆยๆแล้วนะครับเอาแป้งนะครับป้ายป้ายคนทางได้า้ายมือครับสายมือสายมือสายมือายมอสาป้ายครับหวยเยอะๆรวยเะๆปเลยผู้ไทย ออกมาครับเชิญครับเชิญครับคนที่โดนแป้งครับโดนแป้งนะครับวัสดีไี่ได้โดนได้เอาเสืาอคนที่โดนล่าสุดอ่านะครับผู้ชายกี่คนครับสามคนขอเก้าอี้ตั้งตรงนี้ด้วยครับสามตัวครับเก้าอี้ครับเก้าอี้สามตัวครับผู้ชายสามคนผู้หญิงสามคนเก้าอีสามตัว